สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีกลมาเล่นนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาแบงค์พันนะครับนี่ซึ่งเป็นแบงค์พันจริงๆนะฮะไม่ใช่แบงค์ปลอม นะครับ ผมจะเอาแบงค์พันเนี่ยวางบนโต๊ะ เดี๋ยวขอให้คุณเนี่ยดูกลนี้แล้วเอากลเนี้ยไปเล่นกับคนที่คุณรักและคนที่คุณรู้จักด้วยแล้วดูซิว่าคุณจะหลอกเขาได้แบบนี้หรือเปล่านะครับถ้าคุณทำตามทุกขั้นตอนรับรองเขาจะอ้าปากค้างจนแมงวันบินเข้าออกประมาณสามรอบนะครับเอาล่ะ คุณพึ่งครับนี่คือบก.พึ่งจากอมรินทร์ฮาวทูนะครับคุณพึ่งเอามือนะครับมาวางไว้ข้างบนแบงค์พันแบบนี้ใกล้ๆเลยแบบนี้นะฮะ ผมเนี่ยจะเอามือของผมเนี่ยวางไว้ข้างบนของมือของคุณพึ่งอีกทีหนึ่งทีนี้คุณพึ่งจะหยิบแบงค์นี้ได้ก็ต่อเมื่อผมเริ่มขยับมือแล้วนะครับพอผมเริ่มขยับมือคุณพึ่งถึงจะเริ่มหยิบแบงค์ได้แต่ถ้าผมยังไม่ขยับมือคุณพึ่งห้ามหยิบ มือคุณพึ่งอยู่ใกล้แบงค์มากกว่าผมเยอะมือของผมอยู่ข้างบนเขาอีกทีหนึ่ง แต่คุณคิดว่าใครจะได้แบงค์ก่อนครับอืม ลองทายดูลองทายดูนะครับว่าใครจะได้แบงค์ก่อน แล้วเรามาลองดูกัน อย่าลืมนะถ้าคุณเอาไปเล่น อีกคนหนึ่งห้ามขยับมือจนกว่าจะเห็นมือของคนที่อยู่ด้านบนขยับนะครับ หนึ่ง สองสาม ไม่มีทาง แบงค์พันนี้นะครับคือตัวแทนของการรู้ทันสมอง ถ้าเกิดเราเอากลนี้ไปเล่นเราจะรู้เลยว่าไม่ว่าเราจะเล่นกับใคร เราจะสามารถหยิบแบงค์พันนี้ได้ก่อนอีกคนหนึ่งแม้มือเขาจะอยู่ใกล้แบงค์มากกว่านะครับกลการทำงานของสมองนี้สั้นๆนะครับคือ ตาเวลามันเห็นแบงค์นะครับ มันจะต้อง process หรือว่าประมวลผลการเคลื่อนที่ของมืออีกคนหนึ่งไปที่สมองก่อนแล้วมันถึงจะสั่งงานจากสมองไปที่มือว่าเฮ้ยเขาขยับมือแล้วได้เวลาเราขยับแล้วปึ้งซึ่งมันไม่ทันอีกคนหนึ่งที่เขาส่งตรงจากสมองไปที่มือเลยว่าขยับปุ๊บเขาจะสามารถหยิบได้ทันทีเขาเรียกว่า one way communication อีกอันหนึงเป็น two way communication นะครับสิ่งนี้ผมไม่ได้เล่าให้คุณแบบโอ้ยแบบแค่ประทับใจอะไรในการเล่นกลนี้แต่ผมอยากจะบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นแบงค์พันหรือเงินกี่พันบาทคุณจะสามสามารถได้มันมาอย่างง่ายๆเลยถ้าคุณรู้ทันสมองได้เวลาโฆษณาแบบหน้าไม่อาย ผมมี หนังสือเล่มใหม่ล่าสุดที่อยากจะนำเสนอนะครับชื่อสมองเศรษฐีเป็นลูกคนที่สี่ของผมนะครับหนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับการรู้ทันสมองในทุกอย่างนะครับถ้าเกิดนะครับเราอ่านนะครับหนังสือเล่มนี้แล้วเอาทุกอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปทำเนี่ยรับรองว่าไม่ใช่แค่แบงค์พันบนโต๊ะที่เราจะได้แต่จะมีอีกหลาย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 พันบาทที่หลั่งไหลเข้าบัญชีของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะครับอย่าลืมนะเอากลนี้ไปเล่นกับคนที่คุณรักดูนะครับหรือคนรู้จักคนข้างถนนก็ได้นะครับแล้วมาบอกคอมเมนต์ข้างล่างก็ได้ว่าได้ผลหรือเปล่านะครับแต่ใครไม่ได้ก็ซวยไปห้ามมาเอาตังค์กับผมนะฮะหาหาบ้านผมไม่เจอหรอกนะครับ กลนี้เล่นแล้วนอกจากนั้นอย่าลืมไปอุดหนุนหนังสือนะครับที่งานหนังสือก็มีที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศก็มีแล้วคุณจะสามารถสร้างเงินได้มากกว่าแบงค์พันนี้หลายร้อยหลายพันเท่าแล้วพบกันสวัสดีครับ ถ้าหยิบได้เอาไปสอง สาม ไหน
อ้าวเฮ้ย
อ่าเสร็จไม่รู้แล้วล่ะ จบโอเคไป